3 ตุลาคม ปี 2000 สถานีอวกาศนานาชาติแห่งแรกของโลกก็มีชีวิตขึ้นมา ด้วยแผงเซลล์สุริยะขนาดใหญ่สองแผงที่กางออก เมื่อประกอบด้วยแผ่นซิลิคอนเล็กๆ มากกว่า 60,000 แผ่น ปีกเหล่านี้ก็แปลงแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้าได้ เป็นแผงที่ให้พลังงานมากที่สุดที่เคยสร้างมา พวกมันยาวถึง 240 ฟุต ยาวกว่าความยาวปีกเครื่องบินโบอิ้ง 777 เมื่อหันเข้าหาดวงอาทิตย์ แผงเหล่านี้สร้างพลังงานมากพอสำหรับทุกอย่างบนสถานี จากการทดลองทางวิทยาศาสตร์ถึงระบบพยุงชีพ
ในอวกาศนั้นแผงพลังงานสุริยะจะให้พลังงานไม่จำกัดโดยที่ไม่มีหมดที่หาไม่ได้ด้วยวิธีอื่น ถ้าเราไม่มีของอย่างแผงเซลล์สุริยะ เราจะมีสถานีอวกาศไม่ได้เลย แบตเตอรี่และก็เซลล์เชื้อเพลิง จะหมดไปเร็วมากเลยครับ
ดวงอาทิตย์คือแหล่งพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา แต่ต้องรอถึงทศวรรษที่ 1950 จึงจะมีการค้นพบการเปลี่ยนแสงของมันเป็นพลังงานที่เราใช้ได้ มันเป็นทศวรรษแห่งความรุ่งเรืองหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศสหรัฐกำลังเจริญพรวดพราด มีเด็กเกิดใหม่มากมาย และนักวิทยาศาสตร์กำลังหาทางรับมือกับความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้น
เซลล์สุริยะที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ ประดิษฐ์ขึ้นโดยวิศวกรของเบลล์ ลาบอราทอรีพวกเขากำลังมองหาวิธีให้พลังงานระบบโทรศัพท์ในชนบทและความคิดที่จะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ก็เป็นทางออกที่น่าทึ่งสำหรับพวกเขา
นักประดิษฐ์ที่ชื่อดาวิลเชพิน เควินฟูลเลอร์ และเจอรัลด์เพียสันได้วิจัยวัสดุหลายชนิดก่อนมาจบลงที่ซิลิคอน ซึ่งเป็นหนึ่งในธาตุที่มีมากที่สุดในโลก
มันเป็นวัสดุที่เราสามารถควบคุมการนำไฟฟ้าได้ โดยเปลี่ยนการก่อตัวของตัววัสดุเองครับ
เมื่อแสงแดดกระทบเซลล์สุริยะ มันจะชนให้อิเล็กตรอนหลุดจากอะตอมของซิลิคอน และทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า ในปี 1954 เชพิน ฟูลเลอร์ และเพียสัน ใช้การค้นพบนี้สร้างแบตเตอรี่พลังแสงอาทิตย์ที่ให้พลังงานมากพอสำหรับเครื่องส่งวิทยุเครื่องเล็กๆ
นี่คือการสาธิตแบตเตอรี่พลังแสงอาทิตย์ของเบลในการใช้งานจริง ได้ยินผมไหม ได้ยินผมไหม
ไม่นานหลังจากวิศวกรของเบลพัฒนาแบตเตอรี่แสงอาทิตย์ การแข่งขันด้านอวกาศก็เริ่มขึ้น ปี 1958 สหรัฐก็ปล่อยดาวเทียมแวนการ์ดซึ่งเป็นดาวเทียมดวงแรกที่ใช้เซลล์สุริยะเป็นแหล่งพลังงาน
จากนั้นมาเซลล์สุริยะก็ให้พลังงานกับเทคโนโลยีเกือบทุกอย่างที่ส่งขึ้นสู่อวกาศ รวมถึงดาวเทียมกว่า 2,500 ดวง ที่โคจรรอบโลกทุกวันนี้
เมื่อน้ำมันเชื้อเพลิงหายากขึ้นเรื่อยๆ และยังเป็นปัญหาเรื่องปรากฏการณ์โลกร้อนมากขึ้นมากขึ้น เซลล์สุริยะจะสำคัญมากสำหรับพลังงานในอนาคตของเรา